สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการกดจุดเพื่อช่วยให้สมองเนี่ย ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความจำดีขึ้น ระบบไหลเวียนของเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองเนี่ยดีขึ้น ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีชีวิตชีวาตื่นมาไม่มึนหัว นะครับ จุดนั้นจะอยู่บริเวณปลายนิ้วกลางนะครับ ใช้วิธีบีบนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ บีบนับหนึ่งถึงห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อย นะครับ แล้วก็บีบ นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำแบบนี้ครับให้ได้สิบรอบ นะครับ ทำแบบนี้ให้ได้สิบรอบ เป็นการกระตุ้นให้สมองทำงาน มีประสิทธิภาพมากขึ้น ความจำดีขึ้น ช่วยให้สมองปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถทำได้ทั้งสองมือนะครับ พอทำด้านซ้ายเสร็จแล้วก็มาทำอีกมือหนึ่งด้านขวา นะครับ เหมือนกันครับ บริเวณปลายนิ้วกลางนะครับ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของมืออีกข้างหนึ่งบีบ นับหนึ่งถึงห้าในใจ แล้วก็ปล่อย นะครับ บีบ นับหนึ่งถึงห้าในใจ นะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับ บีบนับหนึ่งถึงห้าในใจ ไม่ต้องบีบแรงนะครับ บีบให้รู้สึกว่าตึงๆ ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง เหมือนเป็นการกระตุ้น เลือดให้ไปเลี้ยงสมองมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้ตื่นมาแล้วไม่งง ไม่มึน มีความกระฉับกระเฉงนะครับ ลองดูนะครับ เราว่างๆอยู่เราก็ทำได้ นะครับ ด้านซ้ายสิบรอบนะครับ แล้วก็ด้านขวาสักสิบรอบ ลองดูนะครับ จะได้เป็นประโยชน์